ด่วนกกต.แจกใบเหลืองไม่รับรองชาญพวงเพ็ชรกรณีจัดเลี้ยงจูงใจทำเลือกตั้งไม่สุจริตสั่งเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีใหม่โดยใช้ผู้สมัครชุดเดิมแข่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานจากกกต.ว่ามีมติสั่งให้มีการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีใหม่เนื่องจากกกต.ได้พิจารณาหลักฐานการรับรองประกาศผลแล้วพบว่ากรณีกล่าวหาว่านายชาญพวงเพ็ชรผู้ได้รับเลือกตั้งจัดเลี้ยงและมหรสพเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้ตนนั้นเป็นเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม อย่างไรก็ตามมติสั่งเลือกตั้งใหม่ของกกต.ดังกล่าวจะเป็นการให้ใบเหลืองดังนั้นการแข่งขันก็จะเป็นการใช้ผู้สมัครชุดเดิมโดยนายชาญซึ่งได้รับเลือกตั้งมาด้วยคะแนนสูงสุดในเลือกตั้งคราวก่อนยังคงสามารถลงเลือกตั้งแข่งขันได้ส่วนวันเลือกตั้งนั้นผอ.การเลือกตั้งประจำอปต.ส่วนท้องถิ่นโดยความเห็นชอบของผอ.กกต.นั้นจะเป็นผู้ประกาศทั้งนี้การเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนมาแสดงตนขอรับบัตรเลือกตั้ง สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก คนโดยผลการเลือกตั้งครั้งนั้นผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายชาญพวงเพ็ชรได้คะแนน สองแสนสามพันสามสิบสอง คะแนนผู้สมัครหมายเลขสามพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างได้คะแนน สองแสนหนึ่งพันสองร้อยสิบสอง คะแนน ก็ต้องจับตาดูกันอีกครั้งนะครับว่าลุงชาญพวงเพ็ชรจะเข้าวินอีกรอบหรือไม่อย่างไรก็ถือว่าเป็นการรายงานข่าวจากกกต.ครับสำหรับนายชาญก่อนหน้านี้มีคดีค้างอยู่ในปปช.กรณีปปช.มีมติชี้มูลความผิดเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีเกี่ยวกับการจัดซื้อถุงยังชีพเมื่อปี ห้าห้า ซึ่งปัจจุบันศาลอาญาทุจริตมีคำสั่งประทับรับฟ้องและคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล แม้ได้รับการเลือกตั้งกลับมาเข้าดำรงตำแหน่งเดิมอีกวาระหนึ่งนายชาญจึงต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา เก้าสิบสาม ประกอบมาตรา แปดสิบเอ็ด แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสอดคล้องกับความคิดเห็นของเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าหากถูกสั่งปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากปปช.มีมติคำสั่งชี้มูลถึงแม้ระหว่างนั้นพ้นตำแหน่งไปแล้วและถูกเลือกตั้งให้กลับเข้ามาใหม่ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะหากเข้าไปดำรงตำแหน่งใหม่อาจจะไปยุ่งเหยิงกับคดีที่ผ่านมาและป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายสิ่งที่เกิดขึ้น